สวัสดีครับ วันนี้มาดูวิธีกำจัดตอยูคากันครับ นี่เมื่อเราตัดยูคาออกแล้ว ให้เราถากเปลือกข้างล่างออกนะครับ ตัดให้มันสูงขึ้นมาหน่อยนะครับ เพื่อจะทิ้งระยะเปลือกไว้ช่วงบน แล้วเราถากเปลือกข้างล่างออกนะครับ อย่างเงี้ย พอ <coughs> เสร็จแล้วต้นยูคาเขาจะแทงยอดครับ แทงยอดที่ข้างบนเนี้ย โดยที่ไม่แทงข้างล่างนะครับ แล้วก็จะมียอดขึ้นมาเยอะมาก เพื่อที่เขาจะเติบโตเอาตัวรอด แต่การที่เขาโตแล้วดึงสารอาหารขึ้นมาแทงยอดข้างบน ทำให้การส่งสารอาหารกลับไปที่รากทำไม่ได้นะครับ ก็จะใช้เวลาอยู่พอสมควรนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะยุบตายไปเอง เดี๋ยวเราไปดูตอที่เราทำแล้วมันตายไปแล้วนะครับ นี่คือตอที่ <coughs> ทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เพราะว่าอยู่ใกล้สิ่งปลูกสร้างแล้วเลยต้องฆ่ายูคานี้ออก ถ้าเราตัดอย่างเดียวมันก็จะแตกขึ้นมาใหม่เรื่อยๆนะครับ ยูคาเนี่ย ฆ่าด้วยวิธีนี้นะครับ ตัดให้สูงขึ้นมาหน่อย เว้นเปลือกไว้ด้านบนแล้วเราก็ถากข้างล่างนะครับ ต้นยูคาก็จะไปแตกยอดที่ข้างบน เสร็จแล้วก็ยุบตายไปเองครับผม